สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7เสนอ นกฮูกสีรุ้ง นกฮูกสีรุ้ง นางเงือกน้อยตบบนตบ ล่างตบ
อ้าวมาแล้วจ้า
โอ้โห
มาแล้
น่ากินทั้งนั้นเลยนะคะ
ว
เอ็กแค่จัดการเลยนะคะ
นะ อะยังก่อนค่ะนี่เราต้องมีนี่ด้วยน้ำผึ้งค่ะต้องเอามาราดก่อนถึงจะครบสูตรเขา เป็นไง เอาละโอเคแล้วถ้าพร้อมแล้วก็ ลุยได้เลย อ้าว
อะไรอะคะ
พี่ได้ยินเสียงผึ้งค่ะ
ฮะผึ้ง
ใช่ได้ยินไหมอะมีใคร
ได้ยินค่ะดูด้วยครับ
ฮะ
นี่ดูค่ะ
อีกเหรอโอ้โห อุ้ยงั้นพี่ว่าสงสัยผึ้งมาทวงน้ำผึ้งจากเราแง่แก่เลย
นี่แหละนะโทษฐานหม่ำของอาหย่อยและไม่ชวนป้าฮูก ผึ้งเป็นสัตว์จำพวกแมลงเช่นเดียวกับผีเสื้อแมลงปอและแมลงชนิดอื่นๆจ้ากินน้ำหวานและเกสรจากดอกไม้เป็นอาหารเป็นสัตว์ที่อยู่อาศัยรวมกันในรังเป็นจำนวนมากๆแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบกันอย่างชัดเจน ภายในรังผึ้งมีสมาชิกประกอบไปด้วยผึ้งนางพญาผึ้งนางพญาคือผึ้งตัวเมียจ้ามีหน้าที่หลักคือผสมพันธุ์กับผึ้งตัวผู้ให้กำเนิดลูกผึ้งตลอดจนคอยควบคุมสังคมของผึ้งในรังให้เป็นปกติส่วนใหญ่แล้วในหนึ่งรังจะมีผึ้งนางพญาตัวเดียวผึ้งประเภทที่สองคือผึ้งตัวผู้ผึ้งตัวผู้นี้ไม่มีหน้าที่อื่นจ้ะนอกจากผสมพันธุ์กับผึ้งนางพญาแต่อย่าอิจฉามันนะจ๊ะเพราะหลังผสมกับนางพญาเสร็จเรียบร้อยเจ้าผึ้งตัวผู้เหล่านี้ก็ซีแง่แก่มองเทงร่วงลงสู่พื้นตามธรรมชาติของผึ้งจ้า ผึ้งประเภทที่3นี้คือผึ้งที่สำคัญมากจ้ะเราเรียกว่าผึ้งงาน ผึ้งงานเป็นผึ้งตัวเมียที่มีหน้าที่สารพัดตั้งแต่สร้างรังหาอาหารมาเลี้ยงผึ้งตัวผู้ผึ้งนางพญาตัวอ่อนผึ้งทั้งยังทำหน้าที่เป็นทหารยามรักษารังและผึ้งทั้งหมดจากศัตรูหรือพยันอันตรายต่างๆผึ้งแต่ละประเภทหรือเรียกอีกอย่างว่าวันนะจะทำหน้าที่ของตนอย่างขยันขันแข็งและมีระเบียบเป็นสัตว์ที่น่ายกย่องในเรื่องวินัยจ้า
โล่งอกไปทีโอ้ยหัวใจจะวาย
อ้าวป้าฮู
อ้าวป้าฮูแล้วมานี่ได้ยังไงคะเนี่ย
ก็มาตอนกระปอมกับเด็กๆวิ่งหนีผึ้งนั่นแหละจ้า
ก็ต้องหนีวิ่งไปตั้งตัวหน่อยอะค่ะขืนโดนต่อยขึ้นมาแล้วก็แย่น่าดูเลยนะคะ
เจ็บมากเลยใช่ไหมครับพี่กระปอม
<laughs> จริงๆแล้วพี่ปอมก็ไม่รู้หรอกนะว่าเจ็บหรือเปล่าแต่เพื่อนพี่ปอมเคยเล่าให้ฟังค่ะว่าเขาเคยโดนผึ้งต่อยปวดมากๆเลยและบางคนนะที่แพ้พิษผึ้งนะ เขาถึงขั้น สีแหงแก่เลยค่ะ
ไอ้ยะชี้ไงแก่เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ จริงน่ากลัวมากเลยนะ ผึ้งเป็นแมลงตัวเล็กๆก็จริงค่ะแต่ธรรมชาติก็สร้างอาวุธไว้ให้เขาป้องกันตัวป้องกันนางพญาและป้องกันรัง อาวุธที่ว่านี้ก็คือ เหล็กในค่ะอยู่ตรงก้น เวลามีคนไปยุ่งกับรังทำให้เขารู้สึกถึงอันตรายก็จะกรูกันออกมาต่อยหรือเอาเหล็กในนี่แหละทิ่มลงบนร่างกายจากนั้นก็จะปล่อยสารชนิดหนึ่งซึ่งทำให้เราเจ็บปวดจนศัตรูหรือผู้คิดร้ายทนไม่ได้ต้องหนีไปค่ะ
จริงๆแล้วผึ้งไม่ใช่แมลงที่ดุร้ายเหมือนกับต่อและแตนจ้า การทำอันตรายคนหรือสัตว์ต่างๆจะทำเพื่อป้องกันรังถ้าเราไม่ไปยุ่งกับเขาเขาก็จะไม่ทำอะไรเรา ไม่เหมือนต่อกับแตนแมลงสองชนิดนี้เจอที่ไหนต้องหนีให้ห่างเพราะจะต่อยไม่เลือกหน้าและพิษก็อันตรายมากจ้า
พี่กระปอมครับ
ครับ
ป้าฮูครับ
หืม
รู้ไหมครับว่า หมาน้อยกับผึ้งใครต่อยเก่งกว่ากัน
ก็ต้องเป็นผึ้งสิคะหมาน้อยต่อยเป็นที่ไหนกันล่ะ
เอแค่ว่าหมาน้อยต่อยเก่งกว่าค่ะ
หรอคะทำไมอะคะ
เพราะว่าหมาน้อยมีหมัดเยอะครับ
หมาน้อยมีหมัดเยอะ อ๋อ หมัดบนตัวกับหมัดต่อยอย่างนี้นี่เองโห
ใช่
เอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่ปอมถามคำถามคืนบ้างดีกว่า ถามว่า ผึ้งมีประโยชน์อะไรบ้างคะ
ไอ้แค่ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้เหรอ เห็นไหมหลายๆคนจะรู้จักผึ้งแต่ไม่รู้เลยว่าผึ้งเนี่ยนะมีประโยชน์อะไรบ้าง เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะ เดี๋ยวพี่ปอมกับป้าฮูกจะพาปิ้งและเอแคร์รวมถึงน้องๆด้วย ไปดูกันว่าผึ้งมีประโยชน์อะไรบ้าง แล้วก็ไปดูความมหัศจรรย์ของรังผึ้งไปดูวิธีการเลี้ยงผึ้งไปเรียนรู้เกร็ดความรู้ต่างๆที่เกี่ยวกับผึ้งแมลงสารพัดประโยชน์ตัวน้อยๆนี่แหละค่ะ
นกฮูกสีรุ้ง